สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคนนะครับ กลับมาพบผม kimojung นะครับ ก็เห็นทีมประมาณนี้ก็คงจะรู้นะฮะว่าวันนี้เราจะพาไปตีกิลกันนะฮะ ก็วันนี้วันพุธครับผมปราสาทราเชลนะฮะ
Fight with honor, perish
ก็จะมาดูกันว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนนะฮะ ก็ปราสาทอมตะปกติก็คือปราสาทราเชล วิธีสังเกตว่าวันไหนเป็นปราสาทของใครให้ดูที่เซเว่นไนท์ตัวทดลองนะฮะ อันนี้มันจะตรงกับวันนั้นๆนะ เช่นวันนี้ให้ยืมราเชล 40 เนี่ย ก็คือวันนี้เจ้าของปราสาทก็คือราเชลนะฮะ ตัวที่ผมใช้ครับผมก็เป็นเซอินนะฮะ อลิส 40 นะ ลีน่า 40 ใช้เป็น2ฮิวนะครับ วันนี้เพราะว่าไม่ต้องพึ่งตัวแก้นะฮะ แล้วก็เป็นไอรีนนะฮะ 30 ราเชล 32 นะ skill ที่ใช้ครับผม หน้าแรกเซตเป็นล่าง 30 เหมือนเดิมตัวเดียวนะฮะ นอกนั้นข้างบนใช้เป็นบุกหมดนะฮะ หน้า 2 ก็ตามนี้ครับผม เป็นลดบล็อกนะฮะ แล้วก็ลดโจมจุดอ่อนนะฮะ คี damage นะครับ แล้วก็ลดป้องกันนะครับ หัวใช้เป็นเซอินนะฮะ ใช้เพิ่ม damage นะฮะ ตัวที่ยืมครับผม เขาให้มายืมก็ต้องยืมครับวันนี้ ยืมราเชล 40 นะครับผม บวกทั้งโจมตีและเวทนะ ทำให้เราฮิวแรงขึ้นแล้วก็ได้ damage ด้วยนะครับ รวมถึงตัวมันเองถ้ายืมแล้วออกมาเนี่ยมันก็เก่งพอตัวเลยนะ โอเคครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ไปลุยกันเลยดีกว่า เล็บแรกก็เหมือนเดิมครับผมตีตีไปนะฮะ ตามหน้าที่นะครับโอเคครับ เว็บ2ฮะ เอาไอรีนตบๆไปนะฮะ รีบรีบ พี่รีบ โอเคครับผมขึ้นเว็บ3นะฮะ เอา step ผมแล้วกันนะ บางคนก็มีเทคนิคมากกว่านี้นะ ผมเอาแบบง่ายๆอ่ะ ตีง่ายๆ เข้าใจง่ายๆแล้วกัน ผมก็ buff เพิ่มโจมก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องรออะไรนะ ราเชลยิงเข้าไปครับ โอ้ย ไม่ขี้เลย ไม่ล่วงสักตัว เคลียร์ไปทีละตัวนะฮะ เก็บ buff ราเชลไว้ยัดใส่ราเชลฝั่งตรงข้ามนะฮะ โอ้ติดบล็อกอีก โอเคครับ ยังร่วงครับ โอเคครับ โอ้ย นี่เปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเซอินโดนราเชล buff ลดป้องกันกระโจมนะฮะ ทำให้ผมต้องรีบฮิวอลิสเพื่อแก้สถานะตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแผนนิดนึงนะฮะ เพราะปกติตอนแรกผมจะไม่เน้นฮิวอยู่แล้วนะฮะ โอเคครับ ไม่คลีฮะ ข้อดีของอลิสข้อหนึ่งก็คือข้อนี้ครับ มันสามารถจะแก้สถานะได้ด้วยนะฮะ ในการฮิวนะฮะ เรียกว่าหลายประโยชน์นะครับ เพิ่ม damage เพิ่มความเสียหายนะฮะ แล้วก็แก้สถานะได้ฮิวได้นะ รวมถึงชุบได้เมื่อตอน late game นะฮะ โอ้โห ติดคีสะใจฮะ ปกติดอกสุดท้ายมันจะประมาณ 4,000 กว่านะครับ ถ้าเราใช้เป็นอลิสฮิวเดียวนะ แต่พอเราได้ buff ลีน่าเข้าไปเพิ่มเนี่ย มันก็จะเพิ่มไปอีกหน่อยนะ damage ฮิวหน่อยละกัน ราเชลจะตีแรงนะฮะ อย่าเผลอนะฮะ เผลออาจจะร่วงนะ บอกก่อนเลยนะฮะ buff โจมหมดฮะ เพิ่มซะหน่อย คือบางคนที่เล่นเป็นฮิวเดียวก็แนะนำว่าใส่เป็นลีน่านะฮะ หรืออลิสก็ได้ตัวหนึ่งแล้วอีกตัวใช้เป็นตัวกายภาพอย่างเมนะฮะ ก็จะดีนะฮะ เอามาลดโจมมอนได้ชะงัดเลยแหละ อันนี้เราต้องรีบฮิวเพราะว่าหนึ่งคือราเชลเลื่อนลดไปพอสมควรนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้เซอินโดน ลบพลังโจมตีไว้นะครับ ติดสถานะแดงนะ ครับเซอินจะดูดเรื่อยๆ ผมใส่ gem ดูดนะ แค่4ดาวก็จัดว่าเห็นผลแล้วนะครับ ลองไปหาใส่กันดูนะฮะ gem option ดูดเลือดเนี่ย ช่วยได้เยอะครับ ใส่เซอินตีมังกรตีกิวเนี่ย 4ดาวก็ใช้ได้แล้วฮะ ไม่ต้องขนาด 5-6 ดาวนะ แล้ว 5-6 ดาวก็ยอดเลยนะ ดูดแรงนะ ตีไปเรื่อยๆนะวันนี้ไม่ยากแต่ว่าอย่าเผลอฮะ ถ้าเผลอนี่ ราเชล damage แรงๆใส่ตัวที่ติด debuff ลดป้องกัน 80% อาจจะร่วงเลยนะ ก็คอยๆดูเรื่อยๆฮะ แต่อย่างอลิสนี่ไม่ต้องดูแลมากเพราะเลือดเธอเยอะอยู่แล้ว นี่พอ turn 3เหมือน เซอินจะเข้าเบาลงเยอะเลยนะ เหมือนบอสมันเก่งขึ้นตาม turn นะ เก่งขึ้นเร็วเลยแหละ damage แทบไม่เข้าเลย เพราะตอนแรกเนี่ยดอกสุดท้ายมันจะ 5,100 นะ skill เซอิน 5,000 5,100 พอเมื่อกี้นี่เห็นล่าสุด 3,800 นะ โอเคครับ อ๋อ เมื่อกี้มันไม่จุดอ่อน แต่มันตีแรงจริงนะ ดูเลือดลดแบบพวบๆเลย ตีไปเรื่อยๆฮะ ดึง turn ไปเรื่อยๆ ออก skill ให้ต่อเนื่องครับ ว่า turn ถ้า turn ไม่สูงมากเรายังสู้มันได้อยู่นะ แล้วหลุดไป turn 7 turn 8เนี่ยโอ้โห ตีหนักน่าดูเลยแหละ ไปโอ้ยล่วงไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ คือราเชลตัวเนี้ยผม เล่นเหมือนรอให้มันตายได้นะ เพราะว่าเราจะยืม 40 ออกมานะ ซึ่งแรงกว่าแน่นอนครับ ก็ยังไม่ตายนะ เหลือนิดนึง โอเคครับ จะเข้า300,000แล้วครับ ล่วงไหม ล่วงไปแล้วครับ ยืมออกมาครับ ด่วนครับ ยังไม่ต้องชุบนะ ให้ยืมตัว40ออกมาทับก่อนนะครับ โอ้ย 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 โอ้โห ฮิวด่วนนะ แต่ปัญหาคือเซอินติดสถานะ ลดโจม ลดป้องกันเนี่ยแหละ ทำให้มันจะตีเบานะครับ เอาล่วงเลยครับ เอาเผลอกดบัฟแก้ไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ เอาอลิสชุบขึ้นมาครับ เทิร์น6แล้ว ก็เซอินที่ชุบขึ้นมานะ ก็ จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะฮะ แต่ไม่คีจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ เดี๋ยวดูตอนคี โอ้โห รุนแรงเหลือเกิน ก็ทำ damage ไปเรื่อยๆแล้วครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บตก damage นะ เพราะว่าบอสมันตีแรงเราเอาไม่อยู่แล้ว ตอนนี้ พยายามเอาไปให้มันใกล้ๆ400,000ก่อน โอ้ย อดออก skill เซอินเลย ตายก่อน turn หมดนะฮะ ต้องรออีก33วินะ ไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่า โอ้ยล่วงไหมน่ะ โอ้ยยังไม่ล่วงครับ ขอฮิวก่อน อย่าเพิ่งสวน โอเคครับ ชุบได้แล้วนะฮะ ขอชุบก่อนนะครับ ชุบมา buff หรือสับเลยดี buff ก่อนแล้วกันฮะ งกฮะ พอน่าจะได้ตีได้อีกแค่ครั้งสองครั้งเอง ราเชลลดป้องกันก่อนครับ โดนสวนมาน่าจะตายเลยฮะ นั่นนะฮะ ขอหนึ่งทีแล้วกัน ไม่เป็นไรครับ อันเดสครับ ยังอยู่ครับ ขออีกหนึ่งทีนะฮะ โอเคครับ ก็เข็นมาเกือบเกือบ 400,000ได้นะครับ Turn หมดไปครับ turn วิ่งเร็วครับ ไม่มีตัวดึง
ใช่
ก็เรียบร้อยครับ ได้ 393,000 นะฮะ ก็รวมๆได้ 450,000 นะ รวม buff ประสาทนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับทีมตีกิลดันลาเชลนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเพื่อนมีฮิวเดียวเนี่ย ก็ อีกตัวก็ใช้เป็นพวกเมย์หรือจีนนะฮะ ซึ่งคาดว่าจะมีทุกคนนะครับ เพื่อเพิ่มให้มันยืนได้นานขึ้นอีกหน่อยว่าราเชลตีแรงนะ ยังไงวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็ชอบกด Subscribe ไว้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ